คนไข้นะมีอาการปวดไหล่เนี่ยข้างขวาเนี่ยเป็นเวลานานแล้วเวลายกเนี่ยไหล่ติดเนี่ยคุณแม่ยกนิดนึงนะจ๊ะนี่ยกแล้วเจ็บใช่ไหมแบบนี้เนาะแล้วเวลาบิดมาแบบนี้หมุนไหล่นี่จะเจ็บเยอะเลยหรือว่าเอามืออ้อมมาด้านหลังเนี่ยจะเจ็บเจ็บโอ้เจ็บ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 นะโอเคเนาะงั้นไอ้ตรงเนี้ยสาเหตุหลักๆเนี่ยมันเกิดจาก2เรื่องคือกระดูกหรือว่าเส้นเอ็นนะงั้นถ้าเกิดเอ็กซเรย์กระดูกปกติมันจะต้องตรวจอัลตราซาวด์เพื่อประเมินสภาพของเส้นเอ็นนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราจะตรวจอัลตราซาวด์ให้ดูนะนิดนึงนะอันนี้ก็คือเราก็จะตรวจอัลตราซาวด์นะครับที่หงายมือนิดนึงนะฮะอยู่ท่านี้ก่อนนะแม่นะนี่คือกระดูกนะฮะนี่คือเส้นเอ็น อันนี้คือกล้ามเนื้อนะอันนี้เอ็นเนี่ยมันบวมขึ้นมานิดนึงนะแต่ที่มีปัญหาแน่ๆเลยเนี่ยตรงนี้เลยนะเนี่ยตรงนี้นะเห็นไหมอันนี้คือเส้นเอ็นที่ว่าเป็น biceps tendon และดำๆเนี่ยเป็นน้ำที่มีการอักเสบนะฮะอันนี้หนึ่งนะแล้วก็ค่อยๆบิดมาตรงนี้เห็นไหมเห็นเอ็นมันขาดนะเห็นเอ็นมันขาดเนี่ยไอ้ดำๆเนี่ยอันนี้เป็นรอยแหว่งของเส้นเอ็นเลยที่มันขาดตรงนี้เลย เนี่ยเอ็นมันขาดเอ็นมันบวมขึ้นมาเห็นไหมแล้วเอ็นมีการฉีกขาดตรงนี้นะ เนี่ยอยู่ท่านี้นะเห็นไหมฮะสีดำๆตรงนี้ที่มีการฉีกขาดของเส้นเอ็นเกิดขึ้นเนาะอันนี้ชัดเจนนะว่าเอ็นมันขาดเนาะแล้วที่คนไข้เนี่ยเอ็นขาดแล้วก็ ไอ้ปวดไหล่นะเพราะว่าเอ็นมันอักเสบเยอะเพราะอักเสบเยอะมันเลยทำให้ปวดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอักเสบหายไปบางคนเนี่ยที่เอ็นขาดเยอะกว่านี้เนี่ยแต่ว่าที่เขาไม่ปวดเพราะว่ามันไม่มีการอักเสบเกิดขึ้นนะในแนวทางเนี่ยเราก็อาจจะฉีดยาลดการอักเสบก่อนถ้าไม่ดีขึ้นจริงๆก็อาจจะคุยเรื่องการผ่าตัดไปเย็บซ่อมเส้นเอ็นอีกทีนึงนะ